เกมซุดอย่างเงี้ยเกมนางฟ้าของ PP อ่ะ คล้ายๆกันเลยเชี่ย เอายังไงดอกนี้สวยเพื่อน โอ้แต่ว่าไม่มีตัวคูณ โอ้โหเย็ดแค่เกิน แล้วดอกนี้มาสวยเพื่อนอย่างนั้นแหละคูณ8ไปเฮ้บ เฮ้บคูณ10ครับผมมา45โอ้โห แล้วเสกคูณมานั่นแหละสวยไหลไป โอเคครับผมก็กราบสวัสดีชาว YouTube ท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมท่านนะฮะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมใหม่ของค่าย PP จะเป็นยังไงนะครับในทุน600 บาทนะท่านผู้ชมนะฮะแต่ก่อนที่ไปเล่นกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับซื้อไปเลย500นะครับมานี้นะฮะจะเป็นยังไง15ฟรีนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระตุกนิดนึงไอ้เชี่ย โอ้โหเกินไปนะเพื่อนนะ มาก่อนเลยจะจ่ายหรือเปล่าแค่นั้นแหละมาเล่นครั้งแรกนะครับผมบอกไว้เลยนะครับ <laughs> จะคล้ายแบบว่าเกมมันจะคล้ายแบบว่าพวกเทพเจ้าสายฟ้าอย่างเงี้ย เกมซุดอย่างเงี้ยเกมนางฟ้าของ PP อ่ะ คล้ายๆกันเลยเชี่ย เอายังไงดอกนี้สวยเพื่อน โอ้แต่ว่าไม่มีตัวคูณ โอ้โหเย็ดแค่เกิน แล้วดอกนี้มาสวยเพื่อนอย่างนั้นแหละคูณ8ไปเฮ้บ เฮ้บคูณ10ครับผมมา45โอ้โห แล้วเสกคูณมานั่นแหละสวยไหลไป ไหลก่อนเพื่อนโอ้โหไหลแค่นี้กูได้อะไรเฮ้ย โอ้โห140เอาได้เล่นอยู่คนดูมา <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้โหขอตัวใหญ่เยอะกว่านี้ก่อนก็ไม่ได้โอ้โหกูปวดมองเลยว่ะ มาบอกไว้เลยครั้งแรกเปิดซิงนะฮะเปิดซิงเลย ไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะวันนี้ รีวิวคร่าวๆแล้วกันเดี๋ยวมีต่อ EP 2แน่นอน มีต่อแน่นอนท่านผู้ชมนะฮะสำหรับเกมนี้นะฮะเกมมันก็น่าเล่นอยู่นะ แล้วถ้าแบบว่าไหลแล้วคูณมาเยอะๆนี่ผมบอกไว้เลย บอกไว้เลยนะบอกไว้เลยนะของจริงแบบตึงๆรอดูเลยรอชม รอชมเลยยิ่งคูณเยอะยิ่งดีตัวใจเยอะยิ่งดีรอชมบอกไว้เลยมานี้รอชม บึมบัมซัมเบ้แน่นอนเฮฟมาแล้วจังหวะนี้มาแล้วครับผม19คูณ26โอ้โหเชี่ยมาแล้วครับผมบอกไว้เลยมานี้ <laughs> ของจริง494 บาทนะครับน้องๆกินเต็มครับผมเอาดิ492เอ้ย94 บาทเน้นๆครับผม โอ้โหบัตเตอร์ฟักเหลือ3ฟรีเอาดี บวกไปแล้วนะ734นั่นแหละสวยเพื่อน เอาก่อนเลยเฮฟคูณไปคูณ24ครับผมตอนนี้360เชี่ยบวกเป็นพันอยู่นะ บวกเป็นพันอยู่นะไม่ใช่เล่นๆนะครับบอกไว้เลยเกมใหม่ PP ไอ้เชี่ย เฮ้ยเฮ้ยกระตุกกระตุกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นพวก <laughs> ไอ้เชี่ยโอ้โหกราฟิกแบบว่าสูงเหลือเกิน ไอ้เชี่ยเอ้ยแม่ รับแทบไม่ไหว <laughs> โอ้โหขออภัยด้วยนะฮะกระตุกนิดนึง <laughs> ไอ้เหี้ยโอ้แต่ว่าวันนี้อารมณ์ดีชิบหายเลยว่าโอ้โหของจริงว่ะเฮ้ยคนดู กำไรกูมาหมดแล้วนะฮะโอ้โห นิ่มๆบอกว่าเลยนิ่มๆวันนี้ 1,000 แล้ว ยังไงเหลือ1ฟรียังไงเพื่อนเฮฟไปสวยนั่นแหละ แล้วยังไงเฮ้ย ฟรีสุดท้ายครับผมปิดท้ายเท่าไหร่โอ้โหจบไปแล้วเรียบร้อยนะฮะรอบแรกเราซื้อไป500ได้มากลับมา 1,085 บาทครับเพื่อนๆนะฮะ กินเต็มบอกไว้เลย รอบนี้ยังไงดีนะฮะซ้ำอีกไหมดีเป้า ซ้ำอีกไหมดีเป้าแต่ว่า bet เท่าไหร่ดี bet 1 บาท bet 1 บาทมันจะซื้ออยู่ที่100อ่ะจัดไปครับผมปัดเศษแล้วกัน <laughs> ปัดเศษ100แล้วกันคนดูมา ให้มาเหลือ 1,085 นะครับท่านผู้ชม15ฟรีนี้ ถ้าแตก100อีกนะผมบอกเลยโคตรเฟี้ยว ถือว่าเราไม่ขาดทุนนะนั่นแหละครับสวยเลย โอ้โหแล้วยังไงครับผมเอ้ย6 บาทไอ้เหี้ย โอ้โหแล้วคูณ20เฮ้ย โอ้โหแต่ว่าตัวจ่ายดูดิไม่ถึงบาทเลยเฮ้ยโอ้โห1 บาทเองเหรอ โอ้โหคนดู เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ละ เฮียพอกูเล่น bet 5 บาทโอ้โห bet 5 บาท เกินไปว่ะคนดู กู20ไม่มาแค่คูณ10อะไรวะเนี่ยคนดูกูหัวจะปวดกับเกมนี้ว่ะ โอ้โห แต่ว่าได้อยู่นะกำไรมาแล้วนะดูถูกไปได้นะเบ็ด1 บาทเกมนี้นะ เข้าไปแล้ว128 บาทจุด40 สตางค์นี่ครับท่านผู้ชมท่านนะคูณ20นะครับผม มายังไงต่อนะฮะเหลือ12ฟรี เอาแล้วยังไงโอ้โหคูณมาไม่มีตัวจ่ายเพื่อน แล้วยังไงครับท่านผู้ชมนะดอกนี้โอ้โหคูณ10กับคูณ3โอ้โหเฮียคูณเยอะมากเลย เสกไม่พักเลยเสกคูณอะ คูณมาอีกเปล่าโอ้โหถ้าคูณมานะแล้วคูณไปคูณ24แล้วคนดู โอ้โห นั่นแหละเพื่อน โอ้โห โอ้โหนั่นแหละสวย นั่นแหละสวยคูณเท่าไหร่คูณ27ครับผมดอกนี้โอ้โห20ของจริงเขาเลยจริงๆนี่ครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะมาดินี่ครับผมท่านผู้ชมนะฮะก็มาดิครับผมนะ เหลืออยู่6ฟรีสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมนะฮะโอ้โหได้ถอนอีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะ ทุนเพียง600เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับผม ได้ถอนอีกแล้วล่าสุด โคตรเอาโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายกันเลยทีเดียว แล้วรอบนี้ว่าไงครับผมโอ้โหสวยเพื่อนสวยมายังไง สุดท้ายและท้ายสุดครับผมเฮฟนั่นแหละสวยเพื่อน นั่นแหละสวยเพื่อน นั่นแหละสวยเพื่อน เอ้ยคูณ37 9 บาทเฮียปิดท้ายไป9 บาทนะฮะโอเคเป็นว่าคลิปนี้ก็เลิกเลยแล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรฝากกดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ